คุณคิดว่าวันวันหนึ่งจะมีคนทำเงินตกสักกี่ล้านคน ถ้าคนนั้นรู้ตัวก็เก็บไป แต่ถ้าไม่รู้เงินนั้นก็จะถูกส่งต่อไปให้กับคนอื่น เงินที่เก็บได้บางคนก็เอาไปซื้อของ บางคนก็เอาไปทำบุญ บางคนก็ เยอะไปละ เอาเถอะ ผมมีเรื่องจะเล่าให้คุณฟัง เรื่องต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องตลก ถึงแม้ว่าคุณอาจจะขำ แต่ผมขอย้ำ นี่ไม่ใช่เรื่องตลก เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว กลางดึกจนเกือบเช้า มีคน3คนนั่งกินข้าวอยู่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งถ้าจำไม่ผิด คงชื่อ เกรฟ โฟก แล้วก็ ช่างมันเถอะครับ ระหว่างที่พวกเขานั่งกินข้าวกันอยู่ สักคนก็เหลือบไปเห็นเหรียญ10 บาทตกอยู่บนพื้น ถ้าคุณคิดว่าเขาจะเก็บไปแบ่งกัน มันก็ได้อยู่นะ แต่มันคงไม่ลงตัว 3 คนนั้นจึงคิดว่า หากใครก็ตามเดินผ่านมาพร้อมถุงขยะ คนนั้นจะเป็นเจ้าของคนต่อไปของเหรียญ10 บาทนี้ แต่เอาเข้าจริง คนที่ถือขยะเดินไปเดินมาคงหายากเต็มที่ พักเรื่องนี้ไว้ก่อน ผมมีเรื่องอีกเรื่องนึงจะเล่าให้คุณฟัง เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว กลางดึกจนถึงเกือบเช้า ภัชรดนัย ผู้ที่สติเริ่มเลือนลาง จากการทำงานพิสูจน์อักษร ช่างมันเถอะครับ กลับมาที่เรื่องเดิม ในระหว่างที่ทั้ง3คนกำลังรอผู้โชคดี ภัชรดนัยพร้อมกับถุงขยะของเขาเดินผ่านมาใช่แล้ว ภัชรดนัยกับถุงขยะของเขา ได้เหรียญ10 บาทไป อย่างงงๆ ระหว่างที่ภัชรดนัยกำลังเดินทางกลับบ้าน เป็นเรื่องปกติที่เขาจะเดินผ่าน1 ใน 50 กองขยะของเขตบางรัก และวินาทีนั้นเอง กว่าจะรู้ตัวครับ ก็อย่างที่เห็น สำหรับบางคน เหรียญ10 บาทอาจเป็นเรื่องของบุญ บางคนเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ บางคนเป็นเรื่องสนุก แต่สำหรับบางคนแล้ว 10 บาทมีค่ามากกว่าที่คุณคิด
ที่พักใจคอลเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ ดิฉันวรดารับสายยินดีให้บริการค่ะ
เสร็จแล้วไปไว้ที่โต๊ะพี่นะ อย่าลืมนะรีบใช้วันนี้
เอ้าพี่เบนสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีจ้า มีอะไรเหรอจ๊ะ
อ๋อเปล่าค่ะไม่มี
แต่พี่มีนะคะ คือแบบพี่มีเรื่องอยากจะพูดมากค่ะคือแบบพี่เบื่องานนี้มากค่ะเบื่อเบื่อนะคะคือแบบ พี่นะคะไม่ค่อยมีเวลาว่างให้กับตัวเองเลยอะค่ะแล้วพี่นะคะก็มีสามีมีลูกเขาแล้วเหมือนกันนะคะก็อยากจะมีเวลาว่างให้บ้างนะคะแล้วคุณน้องรู้ไหมคะ ลูกพี่ค่ะแทบจะจำหน้าพี่ไม่ได้แล้วนะคะเนี่ย แล้วแบบเงินเดือนก็น้อยมากอะค่ะคุณน้อง แล้วแบบว่า คือซื้อลิปสติกแท่งหนึ่งนะคะก็หมดแล้วอะค่ะ เราแบบพี่อยากจะลาออกให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยละค่ะ แล้วคุณน้องคะไม่เบื่อมั้งเหรอคะ แล้วเมื่อกี้นี้นะคะก็มีคนมาแจ้งว่าหมาหายค่ะแล้วบอกด้วยนะคะว่าเป็นหมาพันธุ์ไทยอะค่ะ พี่จะไปหาให้ได้ที่ไหนคะแทนที่จะโทรหาตำรวจหรือมูลนิธินะคะโอ้ยคนสมัยนี้นะคะน่าจะติ้งก่อนพูดนิดหนึ่งนะคะ โทรศัพท์
ที่พักใจคอลเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ ดิฉันบุญทิพย์รับสายยินดีบริการค่ะ ค่ะ อะค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะโอนสายให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ให้คำปรึกษาแล้วกันนะคะ กรุณารอสักครู่นะคะ
5 โมงแล้ว ฝากด้วยนะวรดาพี่กลับก่อนละ
ที่พักใจคอลเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะดิฉันวรดารับสายยินดีให้บริการค่ะ
ที่ ที่นี่รับปรึกษาทุกปัญหาหรือเปล่าครับ
ที่นี่รับปรึกษาทุกปัญหาค่ะ
คือว่า ผมจะมาปรึกษาเรื่องแฟนผมอะครับ คือเราคบกันมาหลายปีแล้วเราก็ รักกันมาก ก็แคร์กัน หลังๆเนี่ยเขาพอเขามีปัญหาจาก ที่ทำงาน ที่บ้านเนี่ยเขาดูจะไม่ค่อยสนใจอะไรผมเลยผม แคร์เขาคอยดูแลเขา ทำให้ทุกอย่าง ทำเหมือนว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรเลย ทุกวันเนี้ย ผมทำไปเพื่ออะไรอะ
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลพี่อยู่เหรอคะ
ค่ะ
วรดานะคะ
อ๋อจ้ะว่าไง
คือวันนี้หนูจะขอลางานหนึ่งวันนะคะ
เออทำไมล่ะ
คือหนูไม่ค่อยสบายอะค่ะ
อ๋อเหรอเป็นอะไรมากไหม
เออ ไม่เป็นไรค่ะ
แน่ใจนะ
ค่ะ
โอเคงั้นก็พักผ่อนซะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ไหวแล้วนะ สิ่งที่ฉันทำมันพังหมดแล้วอะฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลือใครแล้ว
ลุง มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะ ลุงเชื่อนิกสิ นิกก็คอยช่วยลุงเสมอนะ
มันจะมาช่วยอะไรฉันได้ ขนาดตัวฉันเองช่วยอะไรตัวเองไม่ได้เลย ทำให้มันเข้าใจหรอก
ใช่สิผมอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดหรอกนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ นิกก็ทำเพื่อลุงนะ ทำเพื่อเราไง ใจเย็นลุงใจ
นี่สิ่งที่ฉันทำมันไม่มีค่าอะไรแล้ว
ลุงมันอาจจะไม่มีค่าหรอกนะ แล้วมันอาจจะไม่มีค่าจริงๆด้วย หรือว่าลุงอาจจะไม่เคยเห็นค่าเลยก็ได้เพราะสิ่งที่นิกทำไปให้ ลุงไม่เคยต้องการเลยเหรอไม่เคยเห็นค่ามันเลยเหรอ ฮะ รู้อะไรไหม ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกเนี้ย มันอาจจะดูว่างเปล่า
บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ว่างเปล่าหรอกค่ะ
แต่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีคุณค่าแล้วก็ความหมายของตัวมันเองเสมอนะ
มีคุณค่าและความหมายในตัวมันเองเสมอ ที่พักใจคอลเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ ดิฉันวรดารับสายยินดีให้บริการค่ะ